ขยับกลับมาที่ไทยกันบ้างนะคะสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งค่ะรายงานคำพิพากษาของศาลฎีกาไทยที่ยกฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรในข้อหาปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริตค่ะโดยสำนักข่าว AFP และอัลจาซีราระบุว่าคำพิพากษาเป็นเอกฉันท์ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ยกฟ้องและเพิกถอนหมายจับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในวันจันทร์ซึ่งถือเป็นชัยชนะทางกฎหมายครั้งล่าสุดสำหรับครอบครัวชินวัตรหลังจากอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเพิ่งได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระเพราะได้รับการพักโทษเมื่อเดือนที่แล้วหลังถูกพิพากษาจำคุก8ปีเมื่อเดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคมของปีก่อน อดีตนายกหญิงของไทยและพวกอีก5คนถูกฟ้องในคดีที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยหรือ Thailand 2020 ด้วยงบ 240 ล้านบาทที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทก์และรอยเตอร์ได้รายงานว่าศาลฎีกาตัดสินว่าจำเลยทั้งหมดปฏิบัติตามกฎระเบียบในการลงนามจัดสรรงบเพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวขณะที่ปปช.นั้นมีเวลา 30 วันที่จะอุทธรณ์คำตัดสินนี้ค่ะ
ครับส่วนสื่อนิเคเอเชียรายงานว่าศาลฎีการะบุว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับทราบเกี่ยวกับกระบวนการคัดเลือกผู้ชนะทำสัญญาในโครงการดังกล่าวขณะที่การอนุมัติว่าสื่อใดจะได้ร่วมทำโครงการนั้นเป็นส่วนหนึ่งของดุลยพินิจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในการเบิกจ่ายงบอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่การใช้อำนาจโดยมิชอบครับ รองศาสตราจารย์ดร.พัญชดาสิริวัลบุตรจากมหาวิทยาลัยมหิดลบอกกับ AP ว่าการยกฟ้องครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการกลับคืนมาของอิทธิพลของครอบครัวชินวัตรทั้งยังเป็นสัญญาณของการประนีประนอมระหว่างสถาบันชั้นสูงกับครอบครัวชินวัตรในช่วงที่ยังมีความท้าทายจากพรรคก้าวไกลอยู่ครับ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพิ่งยกฟ้องอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในคดีแต่งตั้งโยกย้ายอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนื่องจากไม่มีเจตนากลั่นแกล้งหรือมีความขัดแย้งส่วนตัวแต่ก่อนหน้านั้นศาลตัดสินว่าอดีตนายกที่หลบหนีไปต่างประเทศตั้งแต่เมื่อปี 2560 มีความผิดในคดีโครงการรับจำนำข้าวและสั่งลงโทษจำคุก 5 ปีโดยไม่รอลงอาญาไปแล้ว ทั้งนี้นิเคเอเชียระบุว่าคำตัดสินล่าสุดนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นการเบิกทางให้กับยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เดินทางกลับไทยในอนาคตด้วยนะครับ ขณะที่ท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai นะครับยังมีประเด็นข่าวสารอื่นน่าสนใจนะครับรออยู่ครับ